สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับทัพทีมอีกแล้วนะคะ วันนี้ทัพทีมจะมารีวิวกระเป๋าสตางค์ Prada นะคะ ที่ทัพทีมเพิ่งไปสอยมานะคะ จากช็อปที่ King Power รางน้ำค่ะ ก็คือเราไปเดินเลือกสินค้าที่ช็อป King Power รางน้ำเนาะ ก็ไปเลือกเสร็จสรรพในช็อป Prada ปุ๊บทำนู่นทำนี่ทำนั่นเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นใบเสร็จแบบนี้ออกมานะคะ เพราะว่าที่ก่อนที่เราจะเข้าไปในช็อป Prada คือเราแบบ มีการ survey เล็งๆไว้แล้วว่าเราอยากได้กระเป๋าใบไหนของ Prada ไปถึงก็ไปดูสินค้าตัวจริง แล้วก็ ลองไปลองมาเดินรอบๆ King Power ตัดสินใจก็คืออยากได้ก็คือต้องซื้อนะคะ เพราะว่าถือเคล็ดแบบอ่านดวงมาเขาว่าถ้าคนเกิดวันเสาร์ต้องใช้กระเป๋าสตางค์ สีแดงค่ะ เพื่อรับทรัพย์ เราก็ตามก็ความเชื่อเนาะเราก็แบบ ความงมงายเป็นเหตุ เราก็เลยต้องไปถอยมาค่ะ ที่ King Power รางน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จนะคะที่ออกมาจากร้านก็ เป็นของ King Power นะคะ King Power รางน้ำ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ และนี่เป็นใบเสร็จค่าเสียหายค่ะ นะคะ King Power รางน้ำนะคะ นี่ก็คือใบเสร็จที่เราได้นะคะ คือเรากลับบ้านตัวเปล่านะคะ เพราะว่าของจะเป็นแบบ Home Delivery ส่งมาให้ถึงที่บ้านค่ะ ภายใน 3-5 วันทำการนะคะ ก็คือวันนั้นเราไปช็อปเมื่อวันอาทิตย์ได้ของมาถึงวันอังคารได้มั้งคะ ประมาณนั้นนะคะ และนี่ค่ะเป็นพัสดุที่ส่งมาจาก King Power ค่ะ บรรจุภัณฑ์แบบหีบห่อมาอย่างดีนะคะ ข้างในก็มีแท็กสินค้าด้วยค่ะ ที่แบบเป็นสินค้าป้ายฟ้า Duty Free แล้วนี้ค่ะ เป็นใบเสร็จที่อยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ แล้วในกล่องก็จะมีประกอบไปด้วยแบบอุปกรณ์ก็คือครบเซตนะคะ ก็จะมีเป็นถุงกระดาษมาให้เราอย่างนี้ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโบของ Prada มาด้วย เห็นไหมคะ โบของ Prada Prada มิลานโนนะคะ ปี 1913 เห็นไหมคะ ก็คือเป็นถุงผ้าแบบ ให้มาเสร็จสรรพ ก็คือเราได้ใบเสร็จมาแต่ในกล่องจะมีถุงผ้าไม่ใช่ถุงผ้า เป็นกล่องกระดาษ ถุงกระดาษสิคะ เป็นถุงกระดาษ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ เป็นกล่อง Prada นะคะ เป็นกล่องกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะ เรามาแกะกล่องกันดีกว่า ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ แทนแท้นี้ค่ะ แล้วก็เราก็มาแกะดีกว่า เป็นแบบห่อกระดาษมาแล้วอ่ะ แล้วก็ข้างในก็เป็นกระเป๋าสตางค์เห็นไหมคะ กระเป๋าสตางค์ที่ห่อมาอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบ RFID เป็นแบบป้องกันการปลอมแปลงสินค้า อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ Prada โอเคนะ ในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปเรามาแกะกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋าสตางค์ที่เขาห่อมาเป็นอย่างดี มันจะเป็นกระดุมนะ แบบนี้ เห็นไหมคะ จะเจอแล้วค่ะข้างในที่เขาห่อมาอย่างดีนะคะอ๋อเห็นไหมมันเป็นหลายชั้นอย่างนี้เลิศนี่ค่ะเป็นตัวกระเป๋าสตางค์ข้างใน เห็นไหมคะ สีแดงแรงฤทธิ์มากๆเลยนะคะ คือสีแดงจริงๆไม่จ้อจี้ นี่ค่ะ ก็คือจะใส่แบงค์พงแบงค์พันอะไรได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นตรงนี้ว่า Prada Made in Italy ค่ะ เห็นไหมคะตรงนี้ ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ Prada ค่ะ ด้านในกระเป๋าสตางค์นี้นะ Prada ด้านในก็จะมีการ์ดด้วยเห็นไหมที่เขียนว่า Prada เขตการ์ดเห็นไหมคะ เป็นซองข้างในเนี่ยเป็น Certificate Card Certificate Card นะคะ ก็จะบอกรุ่นอะไรเรียบร้อย อันนี้ 16 Jan 2021 คือวันที่เราไปถอยมา Prada King Power รางน้ำนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าจะเห็นเนาะหรือมันไม่โฟกัส นี่ค่ะ Prada จะบอกช็อปที่เราไปซื้อเรียบร้อย แล้วก็บอกวันที่ที่เราไปซื้อ รับประกัน 2 ปีค่ะ ถ้าเกิดอารมณ์อะไรพังก็คือสามารถไปส่งซ่อมได้ แต่ว่าส่งซ่อมที่สาขา King Power รางน้ำไม่ได้นะ Prada ที่ King Power ไม่ได้เป็นศูนย์ซ่อมไม่มีศูนย์ซ่อม ถ้าเกิดจะส่งซ่อมก็ต้องไปส่งช็อปต่างๆ อย่างเช่น Prada พารากอน Prada ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีแบบศูนย์ซ่อมให้โดยเฉพาะนะคะ รับกัน 2 ปีนับตั้งแต่วันที่ซื้อเป็นใบ Certificate Card สามารถไปเคลมได้ค่ะทุกคน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ